มาครับคันแรกครับก็เป็น Toyota ครับ Camry ครับคันนี้เป็นปี 05 ครับเป็นตัว Minorchange แล้วนะครับก็ คันนี้ครับไม่มีอุบัติเหตุหนักเลยนะครับก็ เคยมีทำสีฝากระโปรง1ชิ้นนะครับแล้วก็นอกนั้นนะครับเดิมทั้งคันเลยนะครับก็ รถใช้งานดีนะครับแอร์เย็นเครื่องดีเกียร์ดีหมดเลยนะครับของเหลวครับผมใช้ของแท้โตโยต้าหมดเลยนะครับแล้วก็น้ำมันเกียร์เนี่ยมีเป็นของญี่ปุ่นบ้างนะครับแล้วก็เรื่องของบูชช่วงล่างเนี่ยดีเลยนะครับก็คือเรียกว่าพร้อมเดินทางดีกว่านะครับเพราะผมจะใช้ เดินทางขึ้นเหนือล่องใต้อยู่แล้วนะครับคันนี้ก็ ยางครับปี 24 พร้อมเดินทางเลยนะครับให้ดูยางกันหน่อยนะครับเดิมๆทั้งคันครับคันนี้ไม่มีอะไรรถพร้อมใช้เลยนะครับแล้วก็ ภายในครับอ่ะเดี๋ยวให้ดูภายในกันหน่อยดีกว่า ฟิล์มดีครับ ฟิล์มพร้อมใช้ให้ดูภายในตรงนี้หน่อยอ่ะรถเนี่ยภายในเนี่ยก็คือจะใช้เบาะพวกนี้พ่อกับแม่ผมเขาชอบรองมันไว้อยู่แล้วนะครับตรงนี้นะครับเพื่อให้มันสวยงามอยู่ตลอดนะครับอันนี้ถ่ายดิบๆเลย ตามนี้นะครับให้ดูข้างหลังกันหน่อยดีกว่ามา ข้างหลังครับ ก็มีผ้ารองเหมือนกันนะครับเห็นไหมครับคือเราแบบใช้รถ นี่ครับให้ดูเบาะเลยนี่โอ้โห ยังกระเบาะใหม่นะครับข้างหน้าก็เป็นแบบนี้นะครับอ่ะ ให้ดูข้างหลังกันหน่อยเดี๋ยวมา คันนี้ดิบๆนะครับปัจจุบันก็ยังใช้อยู่ทุกคันนะครับแต่ว่าเพียงแต่ว่าใช้งานน้อยนะครับก็เลยต้องการปล่อยออกนะครับอ่ะรอบคันประมาณนี้ ก็คันนี้เป็น2ระบบนะครับมีน้ำมันกับแก๊สนะครับแต่ว่าไม่ต้องห่วงเรื่องที่แบบโอ้รถใช้แก๊สแล้วไม่ดูแลไม่อะไรครับระบบแก๊สนี่คือดูแลอย่างดีนะครับแล้วก็น้ำมันเนี่ยผมใช้เยอะมากนะครับผมก็เวลาผมวิ่งเนี่ยก็คือใช้น้ำมันเนี่ยเยอะมากๆเลยต่อ1ทริปนะครับเพื่อให้เครื่องเนี่ยมันไม่โทรมนะครับก็มาลองขับลองใช้ได้ครับแล้วก็แอร์เนี่ยเย็นฉ่ำเครื่องเกียร์ไม่มีกระตุกเลยนะครับเครื่องเดินนิ่งดีก็ถ้าใครสนใจครับสามารถเข้ามาดูรถได้ครับพุทธมณฑลสาย5ครับผม คันนี้ครับสนนราคานะครับ 149,000 บาทนะครับอ่ะ ยางแท่นเครื่องแท้นะครับเพิ่งเปลี่ยนนะครับแล้วก็อะไรต่างๆช่วงล่างนะครับบูทลูกหมากครับเปลี่ยนใหม่หมดเรียกว่ารถพร้อมใช้ครับแอร์เย็นฉ่ำเลยอย่างที่บอกนะครับผมเตรียมผ้าห่มได้เลยครับ มาถึงนี้ครับถ้าท่านใดนะครับอยากแต่งรถนะครับเน้นสินค้าคุณภาพนะครับยกสูงโหลดเตี้ยนะครับรถทุก segment เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งรถกระบะรถตู้นะครับ accessory ครับอีกมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นสปอตไลท์นะครับต่างๆครับสามารถติดต่อเข้ามาได้ครับผม